유승아 안녕.
안녕.
유승아 지금 어디 있어?
지금 자동차에 있어. 지금 어
อ่าพูดดัง
지금 어 뭐였지?
ๆ 유승 어디 가고 있어?
지금 요즘 뭐였지?
어디 갈래?
음, 요즘에는 세븐 가고 싶어.
산 เซเว่นอันนี้เราจะไปไหน กัน
아, 산, 산 갈 거야, 산.
เออซานนี้ซานนี้กำลังจะไปภูเขาภูเขาชื่อว่าอะไร
근데 지금 먼저는 이름이 뭔지 알아?
เขาใหญ่
เขาใหญ่ 라고 해.
ใช่ บ้านเราคือมีเขาใหญ่นะปราจีนเนี่ย
그리고 이제는 먼저 자동차에 있어. 그리고 카툰을 보고 있어. 바이바이.
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูรถให้ดูรถนี่ข้างนอกข้างนอก <laughs> รถของใครนะนุกูชายานุกู
룽빠 차야.
นุกูรถบ้าน
안녕. 룽빠 거.
<laughs> ลุงป้าเกยาโอ้ยอืมนูนานึงนูนาตัวคันเล็ก
응, 가고 있어. 피판도, 룽빠도, 빠빠도, 엄마도, 인생이도.
โอเค เฮ้ยมอเตอร์ไซค์จิมิน안녕จิมินจมผา안녕 안녕
아,ทีนี้จะไปไหน
안녕 엄마 엄마 อยู่ในรถบ้านของลุงปา กำลังจะไปส่องนก
แล้วจะกังจะไปไหน
ปาจะไปส่องนกก็เลยพาเด็กๆไปด้วย
แล้วกังอยู่ตรงไหน
ตอนนี้เหรอตอนนี้มาถึงเลยไหนวะ <laughs> อยู่ตรงไหนเนี่ยหน้าค่ายไหมนั่นแหละปราจีนนี่แหละกำลังจะไปทางขึ้นเขาใหญ่ครับ
โอเค
ค่ะแล้วเดี๋ยว
ได้ทำอะไรบ้าง
หาก็นั่งรถไปเรื่อย
นั่งรถใคร
ๆนั่งรถลุงปาไงคะบอกแล้วไง
โอเค บ๊ายบาย
예, 안녕.
안녕.
니 어디 왔어?
지금 เขาใหญ่왔어.
มาทำอะไรคะ
มา มาดูสัตว์
มาดูตัวอะไรนะแซ่แซ่ชักกี่
มาดูนก
มาส่องนก นกอะไรนะลุงปาจะมาดูนกอะไรนะ
นก
นกอะไร
นกเงือกเหรอ
นกเงือกและนกอื่นๆ ตรงนี้เป็นไงบ้างลูกชัว
ว่า
เย็นดีเนาะว้าวอืมดีมากตรงนี้เป็นร้านกาแฟมุมสองนกมุมสองนก จินมอโกอิโซ
엄마,
หืมถ่ายommaเหรอถ่ายommaเหรอ ที่มาผัดซอ ผัดจี เป็นผัดซิผัดซอ ไม่เห็นเหรอ เลื่อนไปเรื่อยๆสิลูก <laughs> 엄마 새 아니거든.
엄마, 엄마.
새 아니야.
ไม่ต้องแวะ
พูดเบาๆนะคะ อ่าจิมิน จินหมอแฮอย่าเอาเข้ากล้องสิลูก 봤어? 지민아 봤어?
ก็อยากไปพ่อของ
지민 왔어? 지민아. บินไวมาก บินไวมาก